มาถึงกันแล้วนะคะที่เขาค้อค่ะ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ เขาค้อนี่ก็เคยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งคอมมิวนิสต์นะคะ เป็นพื้นที่สีแดงที่คุกรุ่นไปด้วยควันไฟของการสู้รบจากผู้ที่มีแนวคิดทางการเมืองที่แตกต่างกัน ในราวพ.ศ. 2511 นะคะ ถึง 2525 ซึ่งในยุคที่เขาค้อถือเป็นดินแดนต้องห้ามที่คนทั่วไปไม่ควรเฉียดเข้าไปใกล้แม้แต่น้อย เพราะถือว่าอันตรายที่สุดค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ความขัดแย้งยุติลง เขาค้อก็ปรับเปลี่ยนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีความสวยงาม มีเสน่ห์ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองเพชรบูรณ์เลยค่ะ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ
เส้นทางลงเขาค้อนะคะเนี่ย โค้งหักศอกแถมด้วยความสูงชัน ซึ่งขณะที่กำลังอยู่นี่ก็น่ากลัวมากนะคะ
ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
เมื่อเราผ่านพ้นความหวาดเสียวกับการขับรถขึ้นเขาค้อ ชมอนุสรณ์ผู้เสียสละกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้พบกับวิวทิวทัศน์อันสวยงามสุดยอดที่พักที่นี่ เป็นของพี่อำนาจและพี่มาลีค่ะ ชื่อว่าภูอาบหมอก ซึ่งให้การต้อนรับคณะธรรมยาตราสำหรับค่ำคืนนี้ สวยงามจริงๆเลยค่ะหลวงพี่มะเหมี่ยวขอพักสบายๆ ชมบรรยากาศสวยๆกันสักคืนก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเก็บภาพกิจกรรมมาฝากกันอีกค่ะ เจริญพรค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับไหมคะ คณะธุดงค์มาค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
รอมานานหรือยัง
รอมาตั้งแต่เมื่อวานเตรียม ยังยุ่งหัวยุ่งเลย
ยังหัวยุ่งอยู่นะคะ กำลังเดินมาแล้วนะคะ
เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ตรู่ก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส